สวัสดีทุกท่านที่รับชมนะครับในช่อง YouTube นะครับ วันนี้เรามาพบกันในวันที่ สิบเอ็ด เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เรามาพบกันที่โรงเห็ดโรงเรียนบ้านท่าหลวงนาคำครับ นี่นี่คือภาพโรงเห็ดนะครับของพวกเราโรงเรียนของเรา วันนี้เด็กๆม หนึ่ง นะครับได้มาช่วยกันทำวัสดุอาหารเห็ดที่โรงเห็ดเพื่อที่จะเริ่มกิจกรรมการเพาะเห็ดนะครับ ซึ่งสิ่งที่เราเห็นอยู่ตอนนี้ก็คือ เด็กๆกำลังผสมอาหารเห็ดนะครับ ก่อนที่จะเราเราจะไปดูวิธีการผสมว่าส่วนผสมมีอะไรบ้าง เราจะให้สุดหล่อทั้งห้าคนแนะนำตัวก่อนเอาเริ่มจากคนแรกครับ
สวัสดีครับผมเด็กชายวิรพัฒน์ครับ
มไหนครับ
มหนึ่งครับ
คนที่สอง
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธนพลทองละมุนครับ
คนที่สาม
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายธรรมจักรจันทร์พงศ์ครับ
ครับ
ครับผมชื่อเด็กชายณัฐนนท์ครับ
อ่า
ครับสวัสดีครับผมชื่อเด็กชายวิทยาทองไว
อ้าวนี่คือผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จนะครับ เรามาดูว่าการผสมมีวิธีการอย่างไรบ้าง อย่างแรกก็คือนี่นี่เรียกจับขึ้นมาเนี่ย อันนี้คือขี้เลื่อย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 นี้จำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลกรัมนะครับ ขี้เลื่อยหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลกรัมแล้วก็จะมีอะไรอีกบ้าง ที่เราผสมโอมมีปูยิปซัมกี่กิโลครับ
ยิบซ้ำ
สองกิโล
สองกิโล
อะไรอีกดีเกลือ ศูนย์จุดสี่ แล้วก็โดโลไมต์สองกิโลนะครับ เมื่อเราได้ส่วนผสมเสร็จเรียบร้อยเราก็หว่านลงไปในวัสดุเพาะนะครับ ตอนนี้เรากำลังหว่านปูนขาวใช่ไหมอ่าเราก็ผสมเลยครับทีนี้ผสมนี่จะใช้แรงงานคนนะครับ อันนี้คือยิปซัมนะครับ
บ่ใส่บ่ครับว่าใส่บ่ครับ
เราจะ อันนี้ใส่ด้วยอันนี้ใส่ด้วยไปหว่านเข้าไปหว่านส่วนผสมทุกอย่างเข้าไปเลย ตัวนี้ยิปซัมเรามาบดให้ละเอียด เนื่องจากว่าเราเก็บไว้นานนะครับ มันก็จะจับตัวกันเป็นก้อน แต่ก็ยังสามารถใช้ได้ เราก็นำมาหว่านเพื่อที่จะให้เป็นอาหารของเห็ด ซึ่งเห็ดแต่ละประเภทก็จะมีความต้องการอาหารแตกต่างกันไปนะครับ แต่ละอย่าง ก็ให้เด็กๆม หนึ่ง ได้หว่านส่วนผสมก่อน แล้วเราจะมาดูวิธีการว่าเขามีวิธีการผสมยังไงให้เข้ากันนะครับ เราตัดภาพมาทาง มาทางนี้ก่อน มาทางนี้ก่อนนะครับ มาดูเด็กๆกำลังบรรจุก้อนอาหารเห็ด ถ้าถ้าอาหารเห็ดหมดเราไปตักมาใหม่ได้นะนักเรียนนะ อันนี้คือเด็กม หนึ่ง นะครับ นี่นี่ลันลัด คุณหมึก คุณปัญชยา หันหน้ามาหน่อย คุณออม คุณการ์ตูน คุณลักดี คุณมีนนะครับ ฝั่งผู้ชายก็จะเป็นคุณดิว
เออไปเอาตรงนั้นได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับ อันนี้คือคุณสุดหล่อนะครับ แล้วก็คุณปาล์มเงยหน้าขึ้นปาล์มนี่ กิติวัฒน์
ยังไม่เลิกเรียกผมสุดหล่ออีกเหรอ
เดี๋ยวเราไปดูการผสมต่อด้านในนะครับ ว่าจะเป็นยังไง อันนี้มหนึ่งนะ วางเลยครับวางเลย ก็ในส่วนของการผสมนี้เราต้องเน้นขั้นตอนที่ว่าส่วนผสมทุกอย่างต้องเข้ากัน เวียเวียเอาไม้กวาดมากวาดเข้าไปที่ตัวนี้ที่มันเป็นส่วนผสม เอาไม้กวาดไม้กวาดไม้กวาด
วัน
ส่วนตัวนี้ก็คือตัวที่เราผสมเมื่อวานเสร็จแล้วนะครับ เราจะเอาเข้าไปกรอกข้างนอก เอากวาดเข้าไปเลยครับ ตอนนี้ก็กำลังผสมนะครับ ส่วนผสมต่างๆให้เข้าด้วยกัน ก็จะมีทั้งคนที่กวาดแล้วก็คนที่ใช้จอบ ซึ่งในการผสมนี้แนะนำให้เป็นพื้นที่เป็นพื้นคอนกรีตนะ อย่าเอาเป็นเอาเป็นพื้นดินนะครับ เพราะว่าการดำเนินการยากแล้วก็เชื้อโรคจะติดเข้ามา เวลาที่เราไปนึ่งฆ่าเชื้อต้องใช้ระยะเวลาที่นานพอสมควรนะครับ ตอนนี้ก็กำลังผสมส่วนต่าง คือจะต้องไม่มีเศษของส่วนผสมอยู่ ถ้าเป็นเป็นเม็ดเราต้องเอามือบีบ เอามือบีบเข้าไป ให้มันเป็นก้อนละเอียดนะครับ เป็นงานที่ค่อนข้างละเอียดพอสมควร ต้องใช้ความพิถีพิถันนะครับ ในการผสมนี้ต้องต้องใช้การทุบแล้วก็ให้แน่นพอสมควรนะครับ เพราะว่าถ้าทุบไม่แน่น เวลาที่เราเอาไปนึ่ง ก้อนอาหารเห็ดมันก็จะยุบลงไป มันก็จะไม่ได้ตามปริมาณที่เราตั้งไว้ ก็หนึ่งถุงประมาณหนึ่งกิโลตามขั้นตอนที่เราทำนะครับ
อะไรครับ
สำหรับขั้นตอนต่อไปก็คือการเพิ่มความชื้นให้กับกองวัสดุตรงนี้ก็คือเราต้องใช้น้ำ การฉีดน้ำที่ถูกต้องคือเป็นการพรมนะครับ ถ้าจะให้ดีเราควรใช้พวก อี เอ็ม กากน้ำตาลด้วย แต่เราในรอบนี้เราไม่ใช้นะครับ เพื่อเปรียบเทียบความแตกต่างระหว่างการใช้ อี เอ็ม และไม่ใช้ อี เอ็ม ปริมาณความชื้นเราต้องกะเอาพอประมาณนะปิดน้ำครับ อ่าผสมแบบนี้ แล้วก็ผสมเลยทีนี้
ยาเบี้ย พูด
ผสมก่อน ดึงออกมาก่อน เออ ไอ้ลีเปิดน้ำอีกนิดนึง ไอ้กระจายกองออกทีนี้ก็จะเพิ่มอีกนิดนึง กระจายกองออก ไปฝั่งโน้นเลยดิเออ เอาเด้อ
กูทำมาเพื่อไอ้ดิวโดยเฉพาะที่กูทำให้มันเป็นคนดี
ปิดเลยหมด
เว้ย
เสร็จแล้วมาส่งแล้วก็ขึ้นนั่งได้อ้าวปิด
ปิดเลยบ่ครับ ปิดเลยบ่ครับ
หลังจากผสมน้ำเสร็จแล้วเราก็ผสมให้เข้ากันนะครับโดยได้ความชื้นประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือเมื่อเราเมื่อเรากำดูตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ นี่นะครับ เรากำมือแล้วก็แบมือออกมันจะแบ่งเป็นเป็นเป็นแยกโดยไม่แตกออกจากกันคือพร้อมที่จะนำไปกรอกตรงโน้นนะครับก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยก็ในวันนี้ ก็คงจะขอนำเสนอการผสมวัสดุเพาะเห็ดเพียงเท่านี้เนาะเอานักเรียนสวัสดีครับด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับตอนนึ่งเห็ดสวัสดีครับ